วันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมานะคะ เชลซีค่ะได้แถลงคว้าตัวชูเอาเฟลิกซ์จากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีม ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ ถึงแม้ว่าตอนแรกนะคะชูเอาเฟลิกซ์ค่ะจะมีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่กลายเป็นทัพสิงโตน้ำเงินครามค่ะที่กำลังมีปัญหาในเกมรุกที่ได้ตัวเขาไปร่วมทีม โดยจ่ายค่ายืมตัวที่ 7.5 ล้านปอนด์หรือเฉียด400 ล้านบาทเลยทีเดียว และในคลิปนี้ค่ะเราจะพาเพื่อนๆโดยเฉพาะแฟนสิงห์บลูนะคะไปรู้จักเขาให้มากขึ้นกับ 7 เรื่องของชูเอาเฟลิกซ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หากพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เว็บเล่นเกมบนมือถือ มีระบบที่ยอดเยี่ยม ทายผลได้ตลอด 24 ชั่วโมง รองรับทุกเครือข่าย สนใจแอดเลย @Ufa1goal พร้อมลิงก์ชมการแข่งขันสดทุกคู่
ข้อแรกค่ะชูเอาเฟลิกซ์ค่ะเคยปฏิเสธการย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2019 นะคะมีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ต้องการซื้อตัวเขามาจากเบนฟิก้าหนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะแต่เจ้าตัวนะคะปฏิเสธการย้ายไปร่วมกับทีมบิ๊กเนมแห่งพรีเมียร์ลีกโดยเดอะมิเรอร์ค่ะได้รายงานว่าเฟลิกซ์ปฏิเสธจอร์จเมนเดสเอเย่นต์ของเขาเรื่องข้อเสนอจากทัพเรือใบสีฟ้าที่พร้อมซื้อตัวเขาถึง100ล้านปอนด์โดยจอร์จเมนเดสนะคะได้พูดกับตัวนักเตะว่าแมนซิตี้มีเป๊ปกวาร์ดิโอลานั่นจะทำให้การย้ายทีมของนายคือการย้ายตัวที่แพงที่สุดในฟุตบอลโปรตุเกสแต่สุดท้ายนะคะก็ไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริงของเฟลิกซ์ที่เลือกย้ายไปแอตเลติโกมาดริดภายใต้การคุมทีมของซิเมโอเน่ในตอนนั้นแทนที่จะเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียม ข้อที่ 2 ค่ะฮีโร่ของเขาคือโรนัลโดแทบจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะสำหรับเด็กๆในโปรตุเกสค่ะที่มีไอดอลเป็น CR7 โรนัลโดคือฮีโร่ในวัยเด็กของผม เขาเป็นตัวอย่างที่น่าทำตามในหลายๆด้าน ตอนที่ผมเป็นเด็กเขาได้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกไปแล้ว เขาเคยให้คำแนะนำกับผมว่าต้องใจเย็นๆในการเล่นฟุตบอล ชูเอาเฟลิกซ์กล่าว และนอกจากโรนัลโดแล้วนะคะ เขายังมีรุยคอสตาตำนานโปรตุเกสค่ะ เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลอีกด้วย ข้อที่ 3 ค่ะ พ่อแม่ของเฟลิกซ์เป็นครูทั้งคู่ คาร์ลอสและคาร่านะคะ พ่อแม่ของเขาค่ะเป็นครูสอนพละ และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เฟลิกซ์นะคะ ชื่นชอบกีฬามาตั้งแต่เด็ก ชูเอาเฟลิกซ์เคยกล่าวผ่านบทสัมภาษณ์ว่า พ่อของเขาจะพูดคุยและให้กำลังใจเขาก่อนแข่งขันเสมอ และช่วยให้เขาจดจ่ออยู่กับฟุตบอลช่วงที่ยังเป็นวัยรุ่นทำให้เขาผ่านช่วงนั้นมาได้อย่างมีสมาธิ ข้อที่ 4 ค่ะ ชูเอาเฟลิกซ์นะคะ มีน้องชายเป็นนักฟุตบอล น้องชายของเขาคือฮูโก้เฟลิกซ์ปัจจุบันอายุ 18 ปี และเล่นให้กับเบนฟิก้าชุด U23 พ่อแม่ของเขาเคยเล่าว่าตอนที่ชูเอาและฮูโก้ยังเด็กมากๆ ทั้งคู่เปลี่ยนห้องนั่งเล่นให้เป็นสนามฟุตบอล และนำหมอนมาเตะแทนลูกฟุตบอล ราวกับว่าทั้งคู่นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน ให้เติบโตมาเป็นนักฟุตบอลได้สำเร็จ ข้อที่ 5 ค่ะ ชูเอาเฟลิกซ์เคยถูกถามว่าถ้าเลือกแขกพิเศษในฝัน 3 คนมาทานดินเนอร์กับเขาได้เขาจะเลือกใคร และคำตอบของชูเอาเฟลิกซ์ก็คือ คนแรกค่ะ เนย์มาร์ ซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิล คนที่ 2 ค่ะ เลบรอนเจมส์สุดยอดนักบาสเกตบอลแห่งวงการ NBA และคนที่ 3 ค่ะ เบนซิมมอน เพลย์เมเกอร์ของทีมบรุกลินเน็ตซึ่งกีฬาบาสเกตบอลนะคะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่เจ้าตัวนั้นชื่นชอบ ข้อที่ 6 ค่ะ ชูเอา เฟลิกซ์มีความสัมพันธ์สุดอื้อฉาว เรื่องอื้อฉาวที่ว่านี้นะคะ เป็นเรื่องของแฟนสาวของเขาค่ะ เธอมีชื่อว่ามากีซอเซโล เป็นนางแบบสาวที่มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมกว่า 1 ล้านคน ครั้งหนึ่งค่ะ เธอเคยลงภาพเรท X นะคะ ใน IG ของเธอกับผู้ชายปริศนา ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะลงผิด account จึงรีบลบทันที หากมองผ่านนะคะ คนจะคิดว่าในรูปคือชูเอา เฟลิกซ์ค่ะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ เพราะในรูปนะคะเหมือนกับน้องชายของเฟลิกซ์มากกว่า แต่ด้านชูเอา เฟลิกซ์นะคะไม่ได้ออกมาพูดอะไรและคบกับเธอต่อไป และเมื่อปีที่แล้วค่ะก็มีคนเห็นและถ่ายคลิปเธอในผับแห่งหนึ่งได้ เป็นคลิปเบลอๆนะคะ ที่เธอกำลังจูบกับเปโดร ปอโรนะคะ แข้งดังของสปอร์ติ้งลิสบอน ซึ่งตอนนี้ค่ะชูเอา เฟลิกซ์ก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรอีกเช่นกัน และยังไม่มีท่าทีว่าจะเลิกกับเธอด้วย และข้อที่ 7 ค่ะ ชูเอา เฟลิกซ์นะคะ เป็นนักเตะเชลซีคนแรกค่ะ ที่โดนใบแดงนัดประเดิมสนามพรีเมียร์ลีก ในนัดล่าสุดที่เชลซีออกไปเยือนฟูลแลมและแพ้ไป 2-1 นะคะ เฟลิกซ์ค่ะได้รับใบแดงในนาทีที่ 58 ทำให้ถูกแบนยาวถึง 3 นัด และทำให้เขานะคะเป็นผู้เล่นเชลซีคนแรกที่โดนใบแดงไล่ออกในนัดประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามค่ะตามรายงานเชิงสถิตินะคะ พบว่าแม้เฟลิกซ์จะถูกไล่ออกในนาทีที่ 58 แต่เขากลับมีโอกาสยิงมากที่สุดถึง 6 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 4 ครั้ง และกระโดดโหม่งสำเร็จถึง 2 ครั้ง และเรียกฟาวล์มากที่สุดถึง 4 ครั้ง โดยโปรแกรม 3 นัดที่ชูเอา เฟลิกซ์จะพลาดลงสนามช่วยทีมในพรีเมียร์ลีกมีดังนี้ค่ะ เกมเปิดบ้านพบคริสตัลพาเลซในวันที่ 15 มกราคม เกมออกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันที่ 21 มกราคม และนัดเปิดบ้านพบฟูลแลมในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ซึ่งเราคงต้องรอดูค่ะว่าพอตเตอร์จะมีแผนอย่างไรต่อไป และนี่ก็คือ 7 เรื่องราวของชูเอา เฟลิกซ์ค่ะที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน ส่วนนี้ค่ะพวกเราจ่าฝูงนะคะ ต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของพวกเราได้ทั้งบน Facebook และ YouTube เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ